เปิดภาพซากเรือดำน้ำไททันถูกกู้ขึ้นจากใต้มหาสมุทรนำขึ้นฝั่งที่แคนาดา พบชิ้นส่วนที่เชื่อเป็นร่างกายมนุษย์ในซากเรือด้วย ภาพซากเรือดำน้ำไททันถูกกู้ขึ้นมาแล้วพบชิ้นส่วนเชื่อเป็นร่างกายมนุษย์ หลังจากที่ยืนยันแล้วว่าเรือดำน้ำไททันได้ระเบิดใต้มหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้มีรายงานว่าชิ้นส่วนขนาดใหญ่จากเรือดำน้ำไททันได้รับการนำขึ้นฝั่งที่ท่าเรือเมืองเซนต์จอห์นรัฐนิวฟันแลนด์ของแคนาดาเมื่อวันพุธวันที่ 28 มิถุนายน 2566 หลังจากแรงดันใต้น้ำบีบอัดทำให้เรือดำน้ำที่บรรทุกผู้โดยสาร 5 คน ระเบิดขณะดำน้ำลงไปยังจุดชมซากเรือไททานิกที่จมอยู่ในระดับความลึก 3,800 เมตรเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2566 นอกจากนี้สื่อรายงานว่าชิ้นส่วนเรือดำน้ำที่กู้ขึ้นมาได้น่าจะเป็นส่วนหัวเรือดำน้ำที่ทำจากไทเทเนียมกรอบหน้าต่างชมวิวซึ่งกระจกหลุดออกไปวงแหวนไทเทเนียมโครงลงจอดและช่องเก็บอุปกรณ์ ทั้งนี้ภารกิจเก็บกู้ซากเรือดำน้ำไททันดำเนินการร่วมกันระหว่างแคนาดา สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักรรวมทั้งบริษัทเอกชนโดยเรือฮอไรซอนอาร์กติกของแคนาดา ลากจูงยานสำรวจใต้น้ำควบคุมระยะไกล ROV ของบริษัท Pelagic Research Service ของสหรัฐอเมริกาไปยังผิวน้ำเหนือจุดที่พบซากเรือดำน้ำไททันและนำชิ้นส่วนที่กู้ได้กลับเข้าฝั่ง บริษัทระบุว่า ปฏิบัติการนอกชายฝั่งเสร็จสิ้นแล้ว ด้านคณะกรรมการสอบสวนทางทะเลของหน่วยยามฝั่งสหรัฐอเมริกา MBI จะขนย้ายหลักฐานเหล่านี้ไปที่ท่าเรือสหรัฐเพื่อตรวจวิเคราะห์และทดสอบต่อไป และ MBI ระบุในแถลงการว่ายังมีงานต้องทำอีกมากเพื่อสอบสวนหาสาเหตุที่ทำให้เกิดหายนะกับเรือดำน้ำไททันและหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยอีก นอกจากนี้ชุดสอบสวนจะตรวจวิเคราะห์ชิ้นส่วนที่เชื่อว่าเป็นร่างกายมนุษย์ ที่เก็บมาอย่างระมัดระวังจากซากเรือด้วย และจะเปิดรับฟังคำให้การของพยาน ตามรายงานได้ยืนยันว่าผู้โดยสารทั้ง 5 คน ประกอบด้วยสต็อกตันรัฐ ประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทโอเชียนเกตเอ็กซ์พิดิชั่นเจ้าของเรือดำน้ำไททัน ฮามิช ฮาร์ดิงนักธุรกิจและนักสำรวจชาวอังกฤษ อองรี นาโชเล่นักสำรวจชาวฝรั่งเศส ชาซาดา ดาวูดนักธุรกิจชาวปากีสถานและสุเลมาน ดาวูดลูกชาย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เคยมีคำเตือนและข้อกังวลเกี่ยวกับเรือดำน้ำไททันจากผู้โดยสารที่บอกเล่าประสัยบอกการว่าเจอปัญหาการสื่อสารขัดข้อง ใบพัดและอื่นๆและผู้เชี่ยวชาญตั้งคำถามเกี่ยวกับการใช้วัสดุใหม่อย่างคาร์บอนไฟเบอร์ในการสร้างเรือแทนที่จะใช้วัสดุที่ผ่านการพิสูจน์ทดสอบแล้วอย่างคาร์บอนสตีลหรือเหล็กกล้าคาร์บอน นอกจากนี้อดีตนักวิศวกรของโอเชียนเกตก็เคยแสดงความกังวลเกี่ยวกับการออกแบบไททันและการขาดการทดสอบเรื่องการต้านทานแรงดันสูง